ใช่
วันนี้เรามีผู้ท้าชิงกับมาม่าเผ็ดมา หยิบมาละ ปึ้ง มันคืออะไรเฟิร์น
มันคือ
แกงกะหรี่สำเร็จรูป
อืม
แต่ว่า ถ้าเป็นแกงกะหรี่สำเร็จรูปธรรมดาเราคงไม่เอามาท้าชิงใช่ไหม
อืม
มันคือแกงกะหรี่สำเร็จรูปเผ็ดระดับ5
คือเผ็ดสุดเลย
เราจะมาดูกันเผ็ดระดับ5มันเนี่ยจะเผ็ดแค่ไหน
เป็นยังไง
คืออันเนี้ย ไม่ได้จะซื้อเองด้วย เฟิร์นขอ อยากได้อยากโดน มาดูกันว่าระหว่างอันนี้กับแกงกะหรี่เผ็ดระดับ5อะไรจะเผ็ดกว่ากัน
แต่ไม่เอาไอ้นี้มากินร่วมกับวันนี้นะ
<laughs> เราจะเอามาเทใส่ ปึ้ง
ไม่ใส่เครื่องใช่ไหม
นี่เลย
อุ้ย
ของแท้ดั้งเดิม สามย่านฮอตชิคเก้นราเมง
<laughs>
แข่งกับโจ๊กสามย่านอยู่จุฬา <laughs> นี่เลย แต่เราไอเนี่ยเราจะเอามาแต่เส้นใช่ไหมเฟิร์น
อืม
เอามาราดแต่แกงกะหรี่กินเหมือนกับที่เราเคยทำอะไรแกงกะหรี่มาม่า เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว
อืม ใช่
แต่ว่าแกงกะหรี่วันนี้จะเป็นแกงกะหรี่สำเร็จรูปก็คืออุ่นร้อนเทราดเลยใช่ไหม ก็เราจะไม่ให้ดูวิธีทำ
อืม
<laughs> นี่วิธีทำข้างหลังอยู่นี่
ก็คือเอาซองมันไปใส่น้ำร้อน
อ่ะไปอธิบาย แล้วอันนี้เราจะไม่ใส่เครื่องเราเอาแต่เส้น แล้วเครื่องเราจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นใช่ป่ะ
โอ้ซองมันใหญ่มากคืออันนี้เราไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรมาเลย ต้มน้ำร้อนเอาไว้ใส่ลงไปเอาออกมาฉีกกิน
โอ้ ง่ายใช่ไหม
ง่ายสุด
อันนี้คือแบบเป็นแกงกะหรี่ที่แบบยังไม่ได้อุ่นใช่ป่ะ
ๆใช่แล้วก็มีมันฝรั่ง
เอาทั้งถุงใช่ไหมทั้งถุงไปต้มใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวลองดู แล้วก็ต้มเส้นด้วยเลย
อืม
แล้วก็ต้มเส้นอยู่แล้วเอาไอ้ถุงนี้ลงไปแช่ได้ไหม <laughs> มันจะเปื้อนป่ะ
นั่นเลยดิ
โอเคเอาเป็นว่าเราไปจัดการแล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตากันออกมาเป็นยังไง เราดูว่าจะสู้กับไอ้สามย่านนี้ได้ไหม
อืม
ตอนนี้มันคลองสามย่านอยู่นี่ต้องไปคลองย่านไหนดีเฟิร์น
เออ
มันคลองสามย่านไหนเราจะไปเอาที่ไหนดี
สี่ย่าน
สี่ย่านไม่มี <laughs> ไปเอาไปอุ่นดู แต่ตอนอุ่นไม่ต้องฉีกใช่ไหม
อืม
ถ้าฉีกเดี๋ยวพุ่งเขาบอก smooth and mild curry ready in minutes
แปลว่า
ต้องต้มกี่นาทีเฟิร์นบอก ไม่ต้องปิดฝาหม้อเอาไปอุ่น
3 ถึง 5
3-5 นาที โอเค ไป ลอง กลับมาดูหน้าตากันอีกทีหนึ่ง คราวนี้เราต้มแกงกะหรี่มาแล้วบอกระวังร้อน อุ่นๆเนาะ
อืม
กำลังดี
ไม่น่าเผ็ดหรอกระดับ5เองชิวๆอืม
ใช่ไหมไม่น่าเผ็ดหรอก extremely hot นี่มันหมอมันระดับ5มันคือความร้อนผุงเปล่า
เออ
<laughs> นี่เลยแต่เรามี featuring หมูทงคัตสึ ปลาทอดไปพอดี โอเคมา
หน้าตาเป็นไงหมูทงคัตสึนี่โอ้โหฝีมือ่ตากล้องเลยนะ
นี
ความจริงมันมีอีกจานหนึ่งนะแต่มันโดน
ครับเนี่ย
อ่ะเอาสัก4ก้อนลงนี่นะ
เขมือบไปเรียบร้อย อืม
ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ลงอันนี้
ก้อนเดียว
ก็เดี๋ยว
ก้อนเดียวพอเพราะจะหมดแล้ว
ก็เดี๋ยว
อันนี้เก็บไว้กินกับข้าว
โอเค
ใช่ แล้วมีซอสทงคัตสึด้วย
ที่เรายังซื้อมายังแทบไม่ได้กินกับทงคัตสึเลย
ใ<laughs> ช่ไหม กินนู่นนั่นนี่หมด โอเคมา ต่อมาพระเอกของเรา คาเร่คาเร่
แกงเผ็ด
แกงกะหรี่นั่นเอง
ที่น่าพิศวง นี่ที่น่าสงสัยนั่นมันตอนโคนันแหละ
มา ตัด <laughs> ใครเคยดูโคนันกับเฟิร์นบ้างล่ะ
ก็นั่นน่ะดีมันมีตั้งหลายตอน
ร้อนอยู่เขาบอกให้ handle with care ทำกินเองไม่ได้นะเนี่ยเด็กๆมันร้อน ต้องให้แบบผู้ใหญ่โตมาหน่อยทำ
อืม
ไอ้มาม่าเผ็ดนี่ก็ควันฉุยเลย โคตรชอบ
ยังไม่เห็นมีควันเลย
แล้วตอนยกมานี่ควันฉุย
ไอเย็นหรือเปล่า
ดมดมดม กลิ่นได้นะ
อุ้ยหอม
กลิ่นเครื่องแกงเลยอ่ะยกตะเกียบกับช้อนขึ้นหน่อย กลัวมันเปื้อน
โอ้
เฮ้ยสีดูไม่น่าเผ็ดเนาะ
กล้องไปใกล้ๆนะครับ
เออ
สีน่าจะกระจอก
แต่น่ากินนะ
อันนี้เป็นแกงกะหรี่ผักไม่มีเนื้อเราเดี๋ยวเอาเนื้อมาเติมเอง สีน่าจะกระจอกนะเฟิร์นเนาะไม่น่าสู้มาเผ็ดได้
เออ ชิว
โอ้โหตอนแรกคิดว่าเผ็ดระดับ5แบบที่โคโค่
ๆที่เคยกินไง
ตอนนี้ยังไม่ได้ชิมนะครับอย่าเพิ่งไปประมาท
อันนั้นก็แบบไม่ได้เผ็ดมากนะแต่ก็เผ็ดระดับแบบซื้อข้าว
ไม่เผ็ด
ซื้อแบบส้มตำกินอ่ะ
เป็นไงน้องเฟิร์นเผ็ดไหมไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดใช่ไหม
จิ้มนิดเดียวเอง
กระจอกใช่ไหมเฟิร์น
ที่โคโค่เฟิร์นกินระดับไหนมา
เฟิร์นกิน 1
ระดับ 3ป่ะ 1
ไม่ 3เรากิน
อ๋อ
5โคโค่มันก็เผ็ดเหมือนนั่งกินส้มตำอ่ะเหงื่อแตก
กินหนึ่ง
อืม
อ่ะ
ไม่เผ็ด
สำหรับฟองนะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดใช่ไหมระดับ5นี้หรืออันนี้แบบยี่ห้อนี้มันเรียง5ไป1ป่ะ
เออ
ปากดีไว้ก่อน
เดี๋ยวรู้ <laughs> เดี๋ยวรู้
รีดออกมาเสร็จแล้วอุ้ย
โอ้
ถึง
ใคร
โห
เผ็ดไม่เผ็ดไม่รู้แต่หน้าตาให้เต็ม
ชิมก่อน ใครชิมก่อน
นี่เลยเราใส่หมูทอดร้านนี้
ชิมน้ำกับเส้นแล้วกัน
นี่ หาหมูทอดไม่เจอ <laughs> อยู่นี่ อุ้ยด้านล่างใหม่ไม่ให้ดูให้ดูแต่ด้านสวยงาม เฮ้ยแต่หน้าตาดูดีนะเนี่ย
โหกลิ่นหอมอ่ะ
สำหรับหนึ่งเสิร์ฟกินใช้ได้เลย
ตากล้องหิวเลย
มันเป็นแกงกะหรี่ผักไงหาเนื้อใส่เอง เฮ้ยผมลงแล้วผมลงอุ้ยขอโทษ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 จิ้มตาโทษที ตาบอดไหมเนี่ย
อืม
<laughs> ดีให้มือไม่ติดเครื่องมาม่าเผ็ดไปไม่งั้นตาย
อืม
<laughs> แสบตาตายไหนไหนชิมมันฝรั่งนี่นุ่มป่ะ โหนุ่มไม่นุ่มไม่รู้คีบไม่ขึ้นเลย
ลื่นอ่ะช้อนก็ได้
<laughs> เออมีช้อนไม่ใช้ เป็นไงเหงื่อแตกพัก
อืมเหงื่อแตกมากเลยพูดเผ็ดมากเลยอ่ะ
เหรอ
ดูหน้าตาจริงใจมาก
เผ็ดสุดๆเลยอ่ะพี่
เผ็ดระดับ5เผ็ดยังไงวะเนี่ย
<laughs> คลุกยังอะคลุกยัง
คลุกแล้ว
อ๋อคลุกแล้วใช่ไหมคลุกคลุกคลุก
โหเผ็ดสุดๆเลยอ่ะกินไม่ได้ขอน้ำหน่อยสิ
เฮ้ยโคตรอร่อยเลย
อ้าว
<laughs> ใช่ไหมคิดเหมือนกันเลย
ความเผ็ดสู้นี้ไม่ได้นะ
แต่มันอร่อย
แต่อร่อยมันอร่อยกว่าที่เราเอามาต้มกินเองอ่ะ
ใช่อร่อยกว่าเยอะเลย
มันผสมมาแล้วไงป๊า
<laughs> อ่าสรุปว่าอะไรเผ็ดกว่าเอ้ยอะไรเผ็ดกว่ากันอ่าน
ไอเนี่ยเผ็ดกว่าชัวร์ๆ
แต่อันนี้อร่อยกว่า
อืม
แต่อันนี้โคตรอร่อยเลย
<laughs> เอ้ยวางตะเกียบบ้าง
อ้าวอย่าลืม
เดี๋ยวมันฝรั่งกับแครอทนี่แบบนุ่มกำลังดีนะเฟิร์นเนาะแครอทหวาน
อืมวันหลังพ่อแม่ต้องซื้อมาทำเองนะซื้อแบบนี้ดีกว่า
แบบนี้แพงกว่าแต่อร่อยโคตร
กินหมู
ชิมกับหมู แล้วกินกับเส้นนี้เข้าเลยเนาะ
ใช่
เส้นมันเหนียวเหนียวนุ่มๆหมูโคตรอร่อยเลย
อืม
จานนี้เป็นร้อยนะเฟิร์นรู้ไหม
อืม
แกงกะหรี่90 มาม่าเผ็ดอีก45 <laughs> เป็นร้อยนะจานเนี้ย <laughs> นะทงคัตสึทำเอง
มันก็เสือ อืม
เฮ้ยแต่อร่อยจริง
แกงของเขาเสืออร่อยมาก
แต่ทงคัตสึเหนียวมาก
ข้าวหมูข้าวไข่ไง
คนก็เสือแพงสุดละ
โหแบบถ้ามีไข่มาใส่นะเฟิร์นนะ สุดยอด
เขาปรุงรสชาติมาได้แบบเข้มข้น
อุ้ยแต่รสชาติมันได้เลย
พ่อมีตะเกียบอีกอันไหม
อันนี้มัน
เบื้อน
ไม่เปื้อน
งั้นเรารีบปิดคลิปกันดีกว่า
อ๋อแต่มันไม่เผ็ดเลยอะหลอกลวงนั่นแหละเผ็ดระดับ5
หลอกลวง
กระจอกมากเนาะ
ขอกินมั่งดิ <laughs> กินมั่งสิ
เอาไปพี่กินนี่แหละ วันนี้เฟิร์นกินไม่ได้ชัวร์ซูดดังๆนี่ อร่อยจริง
มันฝรั่งเขานิ่มมากเลยอะ
อร่อยเหมือนที่ไป มันรสเหมือนนี่เลยไหมเฟิร์นที่เราไปกินในร้านเนี่ยอะไรวะมารุกามิ
ที่ไหนอะ
ไอร้านอุด้งอ่ะ อุด้งแกงกะหรี่อ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมรสนี้เลยป่ะ
นี้เลย
นี่เลย ของอะไร แกงกะหรี่สำเร็จรูป เนี่ยระดับสูงสุดแล้วไหมเนี่ยมันเขียนอยู่อะไรวะ อันนี้ไมล์ระดับ1อันนี้ฮอตระดับ5
ที่เราไปมันมีระดับ1ระดับ3ระดับ5
ไม่เห็นถึง5ไม่เห็นเผ็ดเลย
เออ
คือเหงื่อแตกนี่คือเหงื่อแตกเพราะร้อนเฉยๆเลยเนี่ย
ใช่
แต่มันไม่เผ็ดเลยเนาะแต่อร่อยสุดๆชืบชิมคำสุดท้ายหน่อย
แต่มันอร่อยมา ก แล้วมันก็จะหมด
ชึบขยับจานมาหน่อยกินไม่ถึง ชิมอีกคำหนึ่ง แต่มันก็เผ็ดร้อนนะ
เหรอ
ก็เผ็ดร้อนอยู่แต่ว่าเอาง่ายๆเลย ไม่เผ็ดเทียบกับเนี่ย เดี๋ยวถ้าเด็กกินอาจจะเผ็ดก็ได้ไง
อ๋อคนก็เป็นเด็กนะ
ไม่เด็กเล็กเลยเด็กไม่เคยกินเผ็ดอ่ะ โอเคก็ ความเผ็ดกว่าอันนี้แน่นอน ยังเป็นตัวจริงเรื่องความเผ็ด คราวหลังต้องลองหายี่ห้ออื่นที่มันเผ็ดมาเพื่อนแต่เพื่อนยังไงก็สู้ไม่ได้หรอกอันนี้มันเผ็ดจริง
อันนี้มันเขาทำมาให้มันกินอร่อย
แต่อันนี้ก็สู้ส้มตำเคหารามไม่ได้อยู่ดี อันนั้นของแท้
ส้มตำเคหะราม
เหงื่อแตกละกินนี้ปุ๊บเหงื่อแตกเลย โอเคมาปิดคลิป
ทำสวยๆเจ๊แล้วอ่ะ
<laughs> มีโอ้ยเหงื่ออะไร
ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
ขอไปกินต่อให้เรียบร้อย <laughs> โอเคบ๊ายบาย
บาย
อร่อยอ่ะขอชิมคำ
เฟิร์นชอบอันนี้มากกว่าเพราะอันนี้เฟิร์นกินไม่ได้
อันนี้เฟิร์นกินได้2คำ <laughs> รู้แต่อร่อยอ่ะดูหน้าตา คือ ด้วยน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย เนื้อน้ำลาย
พ่อค่ะวันหลังเขาไม่ต้องซื้อมาทำเองแล้ว
ได้เลยครับ
ซื้ออันเนี้ยมาสี่ซองกินกันคนละจาน
ไหนตากล้องชิมมั้งให้ตากล้องชิมมาไหนก่อน
ตอนนี้มันไม่ควรใส่ชีสนะเฟิร์นเนาะกิน original อร่อยกว่าใช่ไหม
เปิดระวังผมนะลูก
เส้นเอามันฝรั่งเอาแครอทไปด้วยนะ
นี่ใช่ไหมต้องรวมกันอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ว่านะ
ลองชิมมันฝรั่งเขาดูนะ
เพื่อนนะ ที่ว่า
ระวังผมนะเฟิร์น
ไอซองบะหมี่เผ็ดที่เหลือ
อืม
เราไปทำอะไรดี
ทำไม
ไม่บอกแล้วกัน
เอา
โอ้
<laughs> เดี๋ยวให้เฟิร์นรอลุ้น
อุ้ย โอ้โหย จะอร่อยไหม
โอ้อร่อยโคตร
อือหือ เฮ้ยมันอร่อยกว่าที่เราซื้อ
แบบ
แบบเป็น
ก้อนมาทำใช่ไหมเออ
ก้อนมาทำนะอืม นี่ข้าวเย็นเราต้องกินกันไหมเนี่ย
อืม
หมดแล้ว เหงื่อซกเลย
เอาชิมมันฝรั่งเขายัง
เฮ้ยแต่ผมว่าแบบนี้มันดูเผ็ดกว่านะ
อืมมันเผ็ดกว่าใช่ไหม
หรือไม่ได้กินมานานแล้วก็ไม่รู้
เผ็ดกว่าแบบไอ้ตัวสามย่านเหรอ
เผ็ดกว่าแบบซองอ่ะ